สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครีมยี่ห้อ ซีเบล ตัวนี้นี่เป็นครีมมาร์กหน้า ใช้สำหรับการมาร์กหน้าเพื่อฟื้นฟู สภาพหน้าแล้วก็ ฟื้นฟูสภาพที่แบบเสื่อมโทรมหลังพวกจุดดำของสิว ตัวนี้นี่จะทำให้หน้ามีความแบบชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะฮะ ตัวนี้แฟนแนะนำมา เพราะว่าผมเป็นคนที่ เล่นกีฬา ก็เลยแฟนแนะนำตัวนี้มาใช้ ทาตอนก่อนจะนอนแล้วก็ หลับไปเช้ามา ก็ล้างออก มันจะแตกต่างกับ แผ่นมาร์กหน้าทั่วไปก็คือแผ่นมาร์กหน้าเนี่ยเวลาเรามาร์กหน้าเนี่ย เราจะต้องทิ้งระยะเวลาประมาณ 10-20 นาที ก็ไปไหนไม่ได้ แล้วก็ มันจะออกจากหน้ารำคาญคือ หน้าจะตึง แต่ตัวนี้เนี่ยพอทาไปปุ๊บเราก็ปกติ จะนั่งเล่นเกมหรือ ทำนู่นทำนี่ได้ แล้วก็ นอนไปตื่นเช้ามาก็ล้าง ปกตินะฮะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้เพราะว่า คิดว่าผู้ชายอย่างเราๆน่าจะชอบตัวครีมแบบนี้ ใช้สักประมาณ 2-3 สัปดาห์นะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง แกะมาดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างในนี่เปิดมาก็จะเป็นกระปุกสีฟ้าขอบทอง นี่ เนื้อครีมข้างใน เดี๋ยวลองแกะดู ก็จะเป็นครีมสีขาว ลักษณะเป็นสีขาว ดูข้างนอกมันเหมือนจะ มีความเข้มข้นมากตอนนี้เดี๋ยวลอง ทาดูนะฮะลองทาดูปุ๊บ ทาแล้วจะได้รู้สึกตัวนี้รู้สึกว่ามันแบบ ชุ่มชื้นนะฮะแต่ไม่เหนอะหนะ คิดว่าถ้าไม่เหนอะหนะเนี่ย ผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบ ผมก็ชอบตรงนี้ที่มันไม่มีความเหนอะหนะส่วนกลิ่นก็จะแบบกลิ่นหอมแต่ไม่ฉุน ฮะตัวนี้ ก็ลองแนะนำให้ใช้ดูเพื่อฟื้นฟูสภาพผิว ของคุณผู้ชายด้วย ครับ